เดี๋ยวลุงฤดีวราพรปิณภาอยู่ก่อนเธอรู้ใช่ไหมว่าโรงเรียนเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ฉันพรฒมสอนพวกเธออยู่ตลอดเวลาทำไมไม่รู้จักจำนี่มันหัวคิหรือสลายวะก๊เมททำไมมันเข้มขนาดนี้โอยาเบนคิวแบบนนเนเชอรัลลุกอ่ะรู้จักมั้ยฮะ มันจะต้องให้พูดอีกกี่รอบมันถึงจะเข้าหัวพวกเธอค้ามาเช้าหนูรีบอ่ะไอ้ต้องมาอ้างโตแล้วหัดใส่ใจดูแลตัวเองซะบ้างหัวคิ้วที่ดีมันต้องดูเป็นธรรมชาติเข้าใจไหมค่ะเข,ข้าใจค่ะจำไว้นะจะเขียนคิ้วต้องตั้งใจเขียนอย่าเขียนส่งๆเดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือนแม่วรา,าพรคนสวยของครู หน้าแน่นแบบนี้จะสวยไปแข่งกับใครไม่ทราบยีเจนท่องศมัทาปากแดงแข่งหนูอะซิบิจะให้ฉันพ่อบอกอีกอกี่หนว่าความสวยไม่ต้องไปแข่งกับใครจงสวยในแบบของเธอลูกต้องภูมิใจในตัวเอง <c oughs> ก็ได้ค่ะเอามือมานี่ <c oughs> เวลาเลือกลิปสติกต้องเลือกเฉดสีให้เหมาะกับอันเดอร์โทนผิวเราไม่ใช่นึกจะปากแดงก็แดง <c oughs> แต่ต้อง choose c a r e f u มันแดงไหนแดงส้มอิดหรือแดงอมชมพูอย่างเธออ่ะเขาเรียกวอร์มสกินโทนบอกจนป่าจะฉีกถึงหูละคาราเมลทเวเหมาะก,กับเธอที่สุดพนมวันพาเพิรนก็ามาวะแกงทำโทษหน้าห้องมันจะขาดปินพาไปไม่ได้สินะอยมาความโคจะต้องให้พูดซ้ำอีกกี่ครั้งการกรีดตาเป็นสิ่งสำคัญ มันจะทำให้เธอได้เอ็กซ์เพรสลุกหรือตัวตนของเธอชี้เกียจว่ะแล้วการคอนทัวร์เนี่ยต้องสั่งสมประสบการณ์เรื่องแสงและเงาที่ตกกระทบบนใบหน้าส่วนไหนที่อยากเน้นก็ไฮไลท์ส่วนไหนที่อยากน้อยลงก็คอนทัวร์ซะแต่ครูคะครูรณชัยห้องหกทั้สามบอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กยังไม่ควรแต่งหน้ามันแก่แดดโอ้ยโหโบรารอย่าปล่อยให้ความคิดเมโดมิเนตมาครอบงำทำตัวเองให้สวยกับแก่แดดคนละเรื่องกัน จำไว้